สวัสดีค่ะ เพบิวพีรยาพลนิกรกิจนะคะ ในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะพามาดูวิธีการใช้เครื่องวัดออกซิเจนด้วยปลายนิ้วมือค่ะ ใช้ง่ายๆ แล้วก็พกพาได้สะดวกด้วยนะคะสำหรับเครื่องนี้ค่ะ เครื่องจะมีลักษณะเล็กๆ เพียงเท่านี้เอง เพียงแค่เราสอดปลายนิ้วมือเข้าไปหลังจากนั้น แล้วก็กดสวิตช์รอให้เครื่องทำงานนั่งอยู่นิ่งๆนะคะ ซึ่งเครื่องนี้ค่ะจะเหมาะกับการใช้ดูว่าในร่างกายของเราเนี่ยค่ะเฮโมโกลบินเนี่ยสามารถลำเลียงออกซิเจนได้เพียงพอไหม ซึ่งในคนที่มีภาวะโลหิตจาง ในคนที่มีการทำงานของปอดที่ไม่ปกติ หรือว่าที่สัมพันธ์กับปัจจุบันนะคะ ก็คือในส่วนของโควิด ตรงนี้ก็สามารถนำมาใช้ร่วมกันได้เหมือนกัน เห็นผลเป็นอย่างดีเลยค่ะ เนื่องจากว่าบางครั้งเนี่ยอาการทางโควิดเนี่ยค่ะ ไม่ได้แสดงอาการอะไรเลย ตรวจวัดอะไรก็ไม่พบนะคะ แต่กลับปรากฏว่าพบว่าในคนยุโรปจำนวนมากนะคะ มีอาการหายใจไม่ค่อยออก แล้วก็อยู่ดีๆก็คือวูบไปเลยค่ะ ซึ่งเกิดจากการที่มีการลำเลียงออกซิเจนได้น้อย มีความรุนแรงนะคะ อาจจะทำให้เสียชีวิตได้ เราจึงมีเครื่องมือนี้เข้ามาช่วยค่ะ เพื่อที่จะวัดค่าออกซิเจนของร่างกายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะ เพียงสอดปลายนิ้วมือเข้าไปค่ะ แล้วก็ กดเปิดสวิตช์นะคะ หลังจากนั้นรอสักครู่ค่ะ รอให้เครื่องทำงานนะคะ ซึ่งเครื่องตัวนี้จะตรวจวัดได้ทั้งค่าออกซิเจน sat นะคะของร่างกาย แล้วก็ heart rate ด้วยเลยค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ผลก็ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ขึ้นโชว์ว่าค่าออกซิเจน 99% นะคะ แล้วก็ pulse rate อยู่ที่ 83% ซึ่งเป็นค่าปกติ จุดที่เราจะโฟกัสนะคะ ก็คือค่าออกซิเจนเนี่ยค่ะ จะต้องมีค่าตั้งแต่ 95% เป็นต้นไปนะคะ จึงจะจัดอยู่ว่าในภาวะปกติค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่วัดแล้วได้ค่าออกซิเจนอยู่ที่ 90-95 ค่ะ ก็อาจจะมีความเสี่ยงนะคะ ต้องระมัดระวังหรือว่าควรที่จะดูอาการอื่นๆเพิ่มเติมร่วมด้วยค่ะ แต่ว่าในกรณีที่ร้ายแรงที่สุดคือพบว่าค่าออกซิเจนเนี่ยค่ะมีค่าต่ำกว่า 90% นะคะ อันนี้แนะนำให้ไปพบแพทย์ทันทีเลยค่ะ เพราะอาจจะมีภาวะอันตรายที่เกิดขึ้นได้นะคะ เพราะว่าการหายใจเนี่ยเริ่มไม่เป็นปกติแล้ว สำหรับคลิปนี้ค่ะ ใช้งานง่ายๆนะคะ จบเพียงเท่านี้ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ